สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ครับ ว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คนเกิดวันจันทร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใด เพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทย หรือตามหลักสากลนั้นจะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับคุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมง และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมาก และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์ทั้งหลายนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ และก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการ เริ่มต้นในการทำนายดวงชะตา ของคนเกิดวันจันทร์ในเรื่องของการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาครับ ต้องบอกว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นั้น จะมีทั้งเรื่องที่ดีและก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับ ไพ่เจ็ดดาบจะเตือนให้คนเกิดวันจันทร์ระวังในเรื่องของการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับ การโดนแทงข้างหลัง การโดนคนใส่ร้ายป้ายสี การโดนคนให้ร้ายนะครับ การโดนเพื่อนร่วมงานปัดความรับผิดชอบ หรือว่าโยนภาระหน้าที่โยนภาระความรับผิดชอบต่างๆ ให้คุณนั้นต้องรับผิดชอบต้องระวังให้ดีนะครับ ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆ คนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาในเรื่องงานที่มาจากผู้คนนะครับ ไม่ว่าการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน การมีปัญหากับเจ้านาย โดยเป็นลักษณะของการที่คุณนั้นโดนให้ร้าย โดนใส่ร้าย หรือว่าโดนนะครับเพื่อนร่วมงานนั้นนะครับโยนความผิดต่างๆมาให้นั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ ทำงานต้องรอบคอบให้มากนะครับ ในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆ ถ้าเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการ เป็นคนค้าขายต้องระวังในเรื่องของการโดนลูกจ้างยักยอก หรือว่าโดนโกง นะครับจะต้องระวังให้มากนะครับส่วนใครที่เป็นลูกจ้างใครที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทต้องระวังในเรื่องของการโดนเอาเปรียบจากนายจ้างก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เช่นกันต้องระวังให้ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ฟังเรื่องไม่ดีไปแล้วมาฟังเรื่องดีๆกันบ้างนะครับในเรื่องดีๆเนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของการทำงานคนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องงานนะครับแม้จะโดดเดี่ยวแต่ก็จะโดดเด่นในเรื่องงานเรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จที่รอคอยพบกับความสำเร็จที่ตั้งใจไว้พบกับโอกาสที่ดีในเรื่องงานที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ก็ว่าได้ใครที่ทำงานอยู่ก็มีเกณฑ์จะพบกับความสำเร็จหรือว่าพบกับความก้าวหน้าในสายอาชีพนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องงานถ้าไม่นับในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เข้ามาตามที่กล่าวไว้ในข้างต้นนะครับก็ถือได้ว่าจริงๆแล้วเป็นช่วงเวลาที่ดีช่วงหนึ่งในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆติดตรงที่ว่ามีปัญหาในเรื่องคนเข้ามาเท่านั้นเองนะครับเอาล่ะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เจอปัญหาก็ค่อยๆคิดค่อยๆแก้กันไปเจอปัญหาก็ค่อยๆรับมือด้วยสติและก็แก้ไขด้วยปัญญานะครับแล้วคุณจะผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีมีชัยชนะเหนือปัญหานะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายเอาล่ะครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าคนเกิดวันจันทร์อยู่ในช่วงเวลาที่การเงินดีการเงินคล่องตัวนะครับแม้จะมีรายจ่ายเยอะแม้จะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทองเยอะในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ตามทีนะครับไพ่อัศวินแห่งเหรียญครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้นยังอยู่ในช่วงเวลาที่การเงินดีการเงินคล่องตัวแล้วก็เรียกได้ว่ายังมีเงินใช้ไม่ขาดมือแม้จะมีรายจ่ายเยอะก็ตามทีนะครับไพ่สี่เหรียญจะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์หลายๆท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องนำเงินเก็บออกมาใช้บางคนมีเกณฑ์ต้องซื้อของชิ้นใหญ่ไม่ว่าจะเป็นซื้อรถซื้อบ้านมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็ซื้อของใช้ในครอบครัวที่เป็นของชิ้นใหญ่ๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นมีรายจ่ายเยอะในขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสมดุลรายรับรายจ่ายด้วยนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่แม้การเงินจะยังดีการเงินจะยังคล่องตัว แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นมีรายจ่ายมาก มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องต่างๆ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของสมดุลรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับ ดวงโชคลาภก็ไม่โดดเด่นนักนะครับแต่ถามว่ามีเกณฑ์จะเสี่ยงโชคได้ไหมก็พอมีเกณฑ์จะเสี่ยงโชคได้นะครับ ให้พลังการมีโชคลาภของคนเกิดวันจันทร์อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกได้ว่าใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรก็แล้วกันนะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ การเงินของคนเกิดวันจันทร์จะไปเด่นในเรื่องของการเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรง การเงินที่มาจากโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินของคุณซะมากกว่านะครับ คนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสใหม่ๆทางการเงินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินนะครับบางคนมีเกณฑ์ที่จะมองเห็นช่องทาง มองเห็นโอกาสใหม่ๆในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับ ผ่านช่องทางใหม่ๆที่จะเข้ามาในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ครับ เอาล่ะครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ผ่านพ้นไปใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้าง ว่าความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันจันทร์ไม่สู้ดีนักนะครับ ระวังในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ และเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะต้องทำให้คนเกิดวันจันทร์นั้นอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับ คนเกิดวันจันทร์ระวังปัญหาความสัมพันธ์ในเรื่องของความหึงหวง หรือว่าการมีปัญหาการกระทบกระทั่งกันกับคนรักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งต่างๆ ที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับ คนคบหาดูใจกันระวังมาถึงทางแยกมาถึงทางตัน มาถึงจุดตัด จุดที่เรียกได้ว่าปัญหาความสัมพันธ์นั้นเกิดขึ้น แล้วทำให้คุณนั้นต้องตัดสินใจ ว่าจะเดินต่อหรือจะต้องยุติความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้และเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะนำพาไปสู่การเลิกลานำพาไปสู่การแยกจากได้บางคนมีเกณฑ์โดนหลอกบางคนมีเกณฑ์โดนคนรักทำให้ต้องเสียใจเสียน้ำตาเพราะความรักเพราะฉะนั้นในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้คนเกิดวันจันทร์ต้องระวังให้ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์นะครับคบ ใครหรือว่าตั้งใจจะคบใครเนี่ยระวังในเรื่องของความผิดหวังระวังในเรื่องของความเสียใจที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เรียกได้ว่าคนโสดเองยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอความสัมพันธ์ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นยังคงจะต้องรอคอยเวลารอคอยโอกาสที่เหมาะสมต่อไปก่อนคิดจะเริ่มต้นรักใครหรือว่าคบหาดูใจกับใครก็มักจะพบเจอแต่ความผิดหวังความเสียใจนี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักนะครับเอาล่ะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ผ่านพ้นไปนะครับนี่เป็นช่วงเวลาที่ดูในเรื่องของความรักของคนเกิดวันจันทร์แล้วน่าจะเหนื่อยใจไม่น้อยเพราะฉะนั้นขอให้คนเกิดวันจันทร์นั้นจะตัดสินใจใดๆก็ตามตัดสินใจอย่างมีสตินะครับแล้วก็รอบคอบให้มากในทุกๆการตัดสินใจอย่าตัดสินใจสิ่งใดๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะอารมณ์ชั่ววูบเป็นเด็ดขาดนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายนะครับฟังคำอาจารย์ไว้ให้ดีนะครับเอาล่ะครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอเอาใจช่วยคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายนะครับเจออุปสรรคเจอปัญหาใดขอให้ก้าวข้ามผ่านได้เอาชนะได้ด้วยสติและปัญญานะครับเมื่อมีสติมาปัญญาจึงบังเกิดนะครับเพราะฉะนั้นย้ำกันอีกสักทีนะครับอย่าตัดสินใจสิ่งใดเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบเป็นเด็ดขาดนะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายเอาล่ะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันจันทร์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ